รายการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริโดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับโครงการด้านสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของราษฎรยิ่งนัก โดยเฉพาะผู้ที่ทุกข์ยากเจ็บป่วยแต่ไม่มีโอกาสจะได้รับการรักษา เนื่องจากไม่มีเงินและอยู่ห่างไกลโรงพยาบาล นอกจากนั้น ยังปรากฏว่าแม้แต่ในโรงพยาบาลบางแห่งก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์ที่จำเป็น ตลอดจนความรู้ทางการแพทย์ในบางเรื่อง ได้ทรงริเริ่มพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในด้านนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเสวยราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างอาคารสำหรับผลิตวัคซีน บี ซี จี เพื่อป้องกันวัณโรคให้แก่เด็ก เป็นอาคารที่มีลักษณะพิเศษองค์การอนามัยโลกได้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจการสร้างห้องปฏิบัติการอย่างรอบคอบ ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กองวิทยาศาสตร์สภากาชาดไทยก็สามารถผลิตวัคซีน บี ซี จี ได้สำเร็จ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โปรดเกล้าให้จัดตั้งหน่วยงานแพทย์พระราชทานเพื่อช่วยรักษาพยาบาลราษฎรในท้องที่ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม หน่วยแพทย์พระราชทานเดิมมีเพียงคณะแพทย์ตามเสด็จและแพทย์ประจำพระองค์ได้ขยายออกไปโดยมีแพทย์อาสามาจากหลายโรงพยาบาลและมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเช่นศัลยแพทย์จักษุแพทย์ ทันตแพทย์นอกจากคณะแพทย์พระราชทานจะตามเสด็จไปยังที่ต่างๆแล้วยังได้จัดคณะแพทย์ทำงานตามโรงพยาบาลประจำจังหวัดในจังหวัดที่พระราชนิเวศตั้งอยู่เช่นโรงพยาบาลสกลนครโรงพยาบาลนราธิวาสบริเวณที่ตรวจโรคหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศและพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ นอกจากโปรดเกล้าให้มีหน่วยแพทย์พระราชทานแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่าชาวบ้านควรมีความรู้ทางการสาธารณสุขตามสมควรเพื่อช่วยเหลือตนเองในท้องถิ่นที่ขาดแคลนสถานพยาบาล เมื่อพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยยี่สิบห้า จึงโปรดเกล้าให้มีการฝึกอบรมหมอหมู่บ้าน คัดเลือกอาสาสมัครมารับการฝึกอบรมสาธารณสุขมูลฐาน เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น โภชนาการสำหรับแม่และเด็ก การป้องกันโรคอย่างง่ายๆ สถานที่ฝึกอบรมได้แก่โรงพยาบาลประจำจังหวัดในจังหวัดที่พระราชนิเวศตั้งอยู่ คือโรงพยาบาลสกลนคร โรงพยาบาลนราธิวาส และโรงพยาบาลค่ายกาวิละ จังหวัดเชียงใหม่ พระราชดำรัสเกี่ยวกับการสาธารณสุขตอนหนึ่งมีว่า การรักษาความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย เป็นปัจจัยของเศรษฐกิจที่ดีและสังคมที่มั่นคง เพราะร่างกายที่แข็งแรงนั้น โดยปกติจะอำนวยผลให้สุขภาพจิตใจสมบูรณ์ด้วย และเมื่อมีสุขภาพสมบูรณ์ดีพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ย่อมมีกำลังทำประโยชน์ สร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมืองได้เต็มที่ ทั้งไม่เป็นภาระแก่สังคมด้วย คือเน้นแต่ผู้สร้างมิใช่ผู้ถ่วงความเจริญ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ หก เก้า